เฮ้ย อะไร ไอ้ซุป ไอ้โรคจิต สูงโอ้ย โอ้ย
อ้าวอ้าว <laughs> ไปดีกว่า
ทำอะไรกันวะ
ตัดออก
ทำอะไรกันวะ
ไอ้ส้มเห็นไหมตัดออก
ตัดออกอะไร
ที่ผมยิงผีไปแล้วนะว่าผียังกอดบูมอยู่
อ้าว
เออใช่ผีรักบูม
คือตอนนี้บูมโดนใช่ไหม
ผมก็เลยเสียสละบูมให้ผี
ได้เหรอ
ผมกอดบ่อยแล้ว
เฮ้ย
มันลดการเจริญเติบโตของแบคทีเรียนะผมก็จะเปลี่ยนถุงเท้าอย่างนี้เลย
ฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
เอ้ เอ้โอ้ย
โอ้ยไม่เกี่ยวโอ้ยไม่เกี่ยว
เสียงอย่างดัง
ใช่นี่กูไม่ใช่สูง
ไม่น่าตาน่ากินจังล่ะ อาจารย์การบ้านนะคะวันนี้
เจอกันบ๊ายบายบ๊ายบาย
เจอกูแน่เจอกูแน่เอออ๋อ
แบงค์
ต้องเขย่า เออกินกาแฟต้องเขย่าป่ะ เอ้ยแกะเป็นนะ
มาลำคาญ อันนี้สาม
อืม มันเป็นอเมริกาโน่บาริสต้าสไตล์ <laughs> บาริสต้าสไตล์อเมริกาโน่
ไม่ไม่รู้